สนับสนุนโดย Snail สนับสนุนโดย Triple X
Men Swing นะฮะสนับสนุนโดย Golfing Ground Performance Center ครับ แล้ววันนี้ครับอยู่กับโปรเมครับ สวัสดีครับโปรเมครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมวันนี้นะเราจะใช้โปรแกรมเกียร์นะครับผมหรือเครื่องเกียร์เนี่ยมา analyze วงสวิงนะฮะของนักกอล์ฟ Amateur ที่เข้ามาใช้เครื่องเกียร์ในโรงเรียน Golfing Ground ครับ
ค่ะ ก็วันนี้นะคะเมย์จะยกตัวอย่าง Amateur ที่ เรียกว่าจริงๆก็แฮนดิแคปอาจจะตัวเดียว
ตัวเดียว
ตัวเดียว แต่ว่าอะไรทำให้เขาแตกต่างกันกับโปร จริงๆตัวเดียวเนี่ยบางทีเราเห็นว่าเขาตีดีนะ
ครับ
ทำสกอร์ได้ แต่ว่าวันนี้นะคะจะเมย์หยิบมาก็คือของคุณเจฟฟรีย์นะคะ
อือฮึ
ก็คือเขามีรูปร่างเล็ก แต่ว่าออกเครื่องเกียร์เนี่ยอย่างหนึ่งที่ที่เราจะดูอย่างแรกก็คือ ในเรื่องของไม้ก่อน
อือฮึ
อันดับแรกนะคะ เดี๋ยวเมย์เปิดเลยละกันว่าสังเกตว่าอย่างนี้ค่ะด้านซ้ายก็คือของของ Amateur ด้านขวาเป็น Average Tour นะคะทีนี้ถ้าให้เข้าใจอย่างหนึ่งก่อนว่า เครื่องเกียร์สามารถดูไม้ ได้
โอ้โห
ได้ว่ามันมันฟิตกับกับเขาหรือเปล่า
บอกละเอียดมากเลยนะ
ใช่แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวเราดูแค่อย่างเดียวพอในเรื่องของไม้นะคะก็อยากให้สังเกตในเรื่องของ
ครับ
lie angle ตรงนี้นิดหนึ่ง
อืม
นะคะ หกสิบเอ็ดจุดศูนย์หก นะคะกับของ
ครับ
Average Tour เนี่ย หกสิบเอ็ดจุดหนึ่งห้า
โอ้โห
ซึ่งมันแทบจะเท่ากัน
ก็แสดงว่าดีใช่ไหม
ไม่ไม้เนี่ยจริงๆมันของใครของมันอยากให้สังเกตว่าความสูงของเขาเห็นไหมคะว่ามันคนละไซส์
ครับ โอ้โห คุณเจฟฟี่เนี่ยเป็นไซส์เรียกว่าเอเชียแท้ๆนะครับต้องบอกท่านผู้ชมอย่างนี้
ใช่ ใช่
ส่วนด้านขวาเนี่ย average Tour Pro ส่วนใหญ่
ค่ะประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบ
โปรก็น่าจะกินเบอร์เกอร์เยอะอะไรอย่างนี้
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า
โอ้โหก็ตัวใหญ่หน่อย
ใช่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าใช่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแต่คนนี้คือตัวเล็กเพราะฉะนั้นหนึ่งละไม้มันเหมือนเขาเอาไม้คนตัวสูงมาตี
อ๋อ เพราะฉะนั้นเนี่ย lie angle ก็คือเราใช้อันเดียวกันไม่ได้แล้วแหละ
อันเดียวกันไม่ได้นะคะอันนี้ให้เข้าใจก่อนนะทีนี้วันนี้อยากจะมาวิเคราะห์สวิงในเรื่องของมุมของข้อมือ
อืม ครับผม
นะคะก็คือ lead wrist นะคะด้านซ้ายนะทีนี้สังเกตนิดนึงนะคะอย่างอันอย่างของคุณเจฟฟี่เนี่ยค่ะเห็นชัดเลยว่านะคะตอน set up เนี่ยมันใกล้เคียงกันนะคะแต่ว่าสังเกตถ้ามองจากด้านหน้านะคะ face on ตรงนี้ นะคะสังเกตว่าจังหวะที่เขา ขึ้นไปจนถึงดูเฉพาะของคุณเจฟฟี่ก่อนนะคะขึ้นไปจนถึง Top of back swing ตรงนี้นะคะ มุมของเขาเนี่ยแคบมากก็คืออยู่ประมาณ เจ็ดสิบหก
อ่าแล้วเราลองดู
ที่ top swing
average ทัวร์โปรหน่อย
อ่าทีนี้ลองดูของโปรนะคะ เขาจะมีมุมค่อนข้างค่อนข้างที่จะกว้างกว่าของคุณเจฟฟี่ตรงนี้
ฮะ เก้าสิบสี่จุดแปดห้า
เก้าสิบสี่จุดแปดห้าใช่
ต่างกันเกือบ ยี่สิบ องศา
ใช่แล้วทีนี้มันจะเกิดอะไรกับสวิง
โอ้โห อ่า เวลาถ้าเกิดวงมันแคบกว่าเกือบ ยี่สิบ องศาขนาดนี้เนี่ย ถ้าเทียบ ratio เป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย ร่วมๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
อ่า มันแตก เออ มันจะเป็นยังไง
ใช่ ทีเนี้ยค่ะ มันจะเกี่ยวเนื่องกับตอนลงแล้ว
อืม
ถ้ามุมในในการเซตข้อมือตรงเนี้ยมันแคบเกินไปที่ top swing นะคะ
ครับ
จังหวะที่เขาจะ downswing ลงมาเนี่ย เขาไม่สามารถเพิ่มแรงได้แล้ว เพราะว่ามันมันแคบ
ครับ
เขาก็ต้องมีการเหมือนเรียกว่าคลายข้อมือลงมาจาก
อ่าฮะ
top จากข้างบนเลยนะคะ สังเกตว่า top swing เนี่ยอยู่ เจ็ดสิบหก นะคะจริงๆ
ครับ
จังหวะ transition ตรงเนี้ย ถ้าเป็นโปรนะ เขาจะต้องแคบลง
อ่าฮะ
แคบลงนิดนึงดูนะคะ เนี่ยเก้าสิบสาม
เออ
เก้าสิบสอง ไปถึงประมาณจะเก้าสิบเอ็ด ประมาณนี้นะคะ แล้วเขาก็จะเริ่มค่อยๆ release ข้อมือ
release แล้วอ่า
อ่าเพราะฉะนั้นจังหวะจาก top swing มาที่ transition นะคะมันจะแคบลงนิดหนึ่งแต่ของคุณเจฟฟี่ตรงนี้นะคะ Amateur นะคะ
ครับ อ่า เป็นยังไงบ้าง
เขาสร้าง lag ไว้แคบมาก พอจังหวะจะ transition down swing เห็นไหมว่าเขาเพิ่มเลย
โอ้ อ้าว กลับกัน
ใช่ กลับกัน
คือโปรเนี่ย ตัวเลขลด อ่า แต่คุณเจฟฟี่ตัวเลขเพิ่ม
ตัวเลขเพิ่ม ใช่ อันเนี้ยมันเป็นเพราะว่าเขาเซตมุมข้อมือที่ top swing แคบเกิน
แคบ อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นถ้าเขาแคบอีกเนี่ย จังหวะ downswing มาเนี่ยตีไม่โดนแน่นอน
ตีไม่โดน แล้วการที่มุมสวิเอ่อ เรียกว่าแขนเนี่ยทำมุมเพิ่มมากขึ้นเนี่ย มันมีข้อเสียยังไง
หมายถึงว่าตรงตรงอันไหนคะตรงนี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้อง ใช่ครับ
ก็อย่างที่บอกว่าถ้าขึ้นแคบมันบังคับให้เราจะต้องลงมากว้าง ทีนี้ข้อเสียก็คือแน่นอนว่าเขาไม่สามารถสร้างแรงจากข้อมือตรงนี้ได้ จาก wrist ตรงนี้ได้
อืม ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วในสวิงอะค่ะ เอ่อนอกจาก X factor แล้ว
อือฮึ
ที่เราเข้าใจกันก็คือเกลียวนะคะตรงนี้ก็สามารถสร้างแรงได้
ครับ อืม
แล้วก็จากตัวมาที่แขน ตรงนี้ก็เหมือนกับเป็นอีกจุดหนึ่งที่จะสามารถออกแรงได้
ครับ อือฮึ ครับ
ส่วนตรงนี้ก็เป็นระหว่างแขนกับเนี่ยแหละค่ะ ตรงมือ
ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นถ้าเขาทำแคบเกินไป แล้วจังหวะจะ downswing ลงมาเนี่ยเขากว้างเลยเนี่ย
อ่าฮะ
สูญเสียพลังแน่นอน เพราะว่าอย่างของอย่างของคุณเจฟฟี่คนนี้มาถึงเขาก็บอกว่าเขาอยากได้อยากได้
ครับ
speed เพิ่ม
อยากได้ speed เพิ่ม แหมตีดีอยู่แล้ว
ใช่
ให้ได้แคปตัวเดียวอยู่แล้ว อยากจะไปกี่
อยากอยากอยากจะไปอีกใช่นะคะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นหลักๆนะคะ ถ้า มุมข้อมือเอาเอาเรื่อง pattern ก่อนถ้าเขาสามารถที่จะทำตรงนี้ให้มันกว้างได้ตั้งแต่เริ่ม
ครับ อือฮึ
นะคะ ตอนลงมาเนี่ยเขาจะสามารถ keep ตรงนี้ได้นานขึ้น
ครับ
นะคะ แล้วก็ค่อยมา release ตรงนี้นะคะ
อ่าฮะ
โอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอีกด้านหนึ่งนะคะของสวิง
โอเคเมื่อเราดู face on ไปแล้วต่อไปเราดูมุม
down the line
ต่อไปคือ down the line บ้าง
อ่านะคะ
โอ้โหคุณเจฟฟี่อ่ะในมุม
นะคะ
down the line เมื่อเปรียบเทียบกับ
อ่า
โปรเป็นยังไงบ้าง
นะคะก็ถ้ามุม down the line นะคะ เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องข้อมือใช่ไหมคะ ถ้าเราขึ้นแล้วมันแคบเนี่ย สังเกตว่าคุณเจฟฟี่นะคะสังเกต hand path ก่อนละกัน ก็คือการเดินทางของมือของเขาเนี่ยค่ะมันจะเข้ามาเส้นตรงนี้นะคะ เส้นตรงนี้นะคะ ก็คือเขาจริงๆเขาเป็นคนขึ้นดีนะ ก็คือเส้นเส้น in ขึ้นมาเนี่ยค่ะดี แต่ว่าถ้าขึ้นไป top swing แล้วมุมข้อมือของเขาเห็นไหมคะว่า เจ็ดสิบหก เนี่ยเมื่อกี้ถ้ามองจากด้านหน้าจะเห็นชัดว่ามันแคบนะคะ ไม้ของเขาเนี่ยค่ะมันจะ cross line ไปด้านโน้น
ครับ
นะคะ ซึ่งถ้าเทียบกับโปรเนี่ยนะคะ โปรเขาจะขึ้นเหมือนแบบว่ามือเนี่ยเอาเอาออกไปด้านนอกนิดนึงนะคะ แล้วก็ turn set ข้อมือขึ้นไปนะคะ จะต้องรู้สึกว่าเหมือนกันกว้างๆ ก็ประมาณ เก้าสิบ เมื่อกี้นะคะ เพราะฉะนั้นจะเห็นแล้วว่าทิศทางของไม้จากมุมนี้มันคนละทาง
ครับ
นะคะ อันนี้คือเหมือน lay off นิดๆไปด้านหลัง แต่ว่าของคุณเจฟฟี่เนี่ยมันมัน cross ทีนี้พอไม้มัน cross ตรงเนี้ยมันมีผลกับมุมทั้งหมดเลย ก็คือตรงเนี้ยมันทำให้แคบนะคะ ทีนี้จังหวะ downswing มา เขาก็ต้องพยายามจะกว้าง ถูกไหมคะ ก็ทุกอย่างก็ compensate แล้วนะคะ ทีนี้คุณเจฟฟี่ก็จะต้องเขวี้ยงมือมาจากข้างหน้านะคะอ่า
อ๋อ casting ออกมา
casting ออกมาข้างหน้าด้วยนะคะ แล้วก็ถ้ามองจากด้านข้างก็จะเห็นแล้วว่า hand path เขามันเหมือนกับว่า outside
อ่าเอาซะอิน นิด
outside in เพราะฉะนั้นแนวไม้ก็จะคนละทางกับของโปรละ
ๆอ่าฮะ
นะคะ เนี่ยแล้วก็ค่อยมาเข้า Impact จากด้านนี้นะคะ เพราะฉะนั้นลูกเนี่ยถ้าเขาตีออกไปจากจากท่าจากท่าทางแบบนี้นะคะ ก็แน่นอนว่าแรงที่ออกมาเนี่ยมันมันน้อยกว่าถ้าจากถ้าตีจากจากด้านในตัวแบบของโปรเนี่ยค่ะ
ครับ
จากข้างข้างในตรงนี้นะคะ แล้วก็ค่อยส่งออกไป
อือฮึ
นะคะ อันนี้ก็มองได้สองมุม ถ้ามองด้านหน้าก็จะเห็นชัดว่าเขามีมีมุม lag คลายข้อมือเร็ว แต่ว่าถ้ามองจากด้าน down the line ตรงนี้ก็จะเห็นว่าเอ่อ hand path เขามีการเคลี้ยงมาจากด้านหน้า
โอเคมีอาการ casting ด้วยโอ้โหผมว่าวันนี้เนี่ยได้เห็นเลยนะฮะว่าเครื่องเกียร์เนี่ยโอ้โหมีเรียกว่าบอก detail ละเอียดมากผมว่าถ้านักกอล์ฟ amateur เนี่ยเรียกว่ารู้แล้วกันว่าเราผิดพลาดตรงไหนความผิดพลาดของเราเกิดจากตรงไหนแล้วเราสามารถพัฒนาได้จากตรงไหนคือเครื่องเกียร์เนี่ยบอกละเอียดนะเพราะว่ามีเซ็นเซอร์ทั้งหมดกี่จุดนะโปรเม
ค่ะ ที่ตัว ยี่สิบหก จุด
ยี่สิบหกจุดคือติดไว้เลย
ค่ะที่ไม้สิบสี่
สิบสี่รวมแล้วสี่สิบจุดนะครับเรียกว่ามีเซ็นเซอร์อยู่ทุกจุดเลยบ่งบอกได้เลยโอ้โหเรายืนกี่องศา
ใช่ ใช่
ผิดตรงไหนอะไรยังไงขึ้นไม้ club head speed เพิ่มขนาดไหน
ใช่
เรียนรู้ได้จากเครื่องเกียร์เลยนะครับผมถ้าเกิดสนใจเนี่ยก็สามารถเข้ามาที่ที่
ใช่
Golfing Ground Performance Center เนาะโปรเมเนาะ
ค่ะ
ใช่แล้วก็มา analyze กับโปรเมหรือโปรนบก็ได้หรือ
จริงๆได้ทุกคนใช่ได้ทุก
ทีมงานนะครับผม Golfing Ground Performance Center ได้ทั้งหมดเลยนะฮะยังไงวันนี้เนี่ยต้องขอบคุณเรียกว่าการ
คน ค่ะ
analyze วงของโปรเมมากๆขอบคุณครับโปรเมครับ
ขอบคุณค่ะ
สนับสนุนโดย สเนล สนับสนุนโดย แอร์เชิ้ต
We challenged our engineers to build an amazing but more affordable iron. And they did it, baby! And now, these outstanding new P X G oh two eleven irons are available to you. They go further, look P X G sharp, and have a sweet spot the size of Texas. Go to P X G dot com or call one eight four four play P X G today. P X G, nobody makes golf clubs the way we do, period.